แนะนำมีดสไลด์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง 8.5 เซน 4 คม ไซส์นี้ก็สามารถสั่งทำได้ตั้งแต่ 1-10 คมนะคะ ตัวงานของเราเป็นงานไม้สักทั้งอัน งานไม้สักเป็นงานไม้เนื้อแห้งนะคะ ไม่เป็นเสี้ยนไม่เป็นขนนะคะ ไม่บิดเบี้ยวไม่ขึ้นรานะคะ ไม้สักแท้ 100% เนาะ แล้วก็ตัวใบมีดก็เป็นใบมีดสแตนเลสแท้รับประกันความคมและก็ไม่เป็นสนิมแน่นอนค่ะ มีดแบบแผ่นเรียบนี่สามารถปรับหนาบางได้นะคะ ราคามีดก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนคมมีดนะคะ ตัวนี้ก็4 คมเนาะ ราคามีดก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนคมมีดกับความกว้างของใบมีดนะคะ มีดร้านเรามีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคาเนาะ ให้ลูกค้าได้เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมนะคะ ให้ดูงานไม้ใกล้ๆนะคะ หัวน็อตตรงนี้เราใช้เป็นน็อตเคลือบสแตนเลสกันสนิมนะคะ รูน็อตตรงนี้ก็เจาะฝังหัวน็อตเลยนะคะ หัวน็อตไม่โผล่นะคะ ถ้าหัวน็อตมันโผล่แล้วมันจะทำให้แบบชิ้นงานมันขาด ชิ้นกล้วยมันขาด เผือกมันขาดอะไรประมาณนี้นะคะ มีดตัวนี้ลูกค้าก็จะสั่งเอาไปสไลด์ฟักทองนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ความยาวของตัวไม้ตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนคมมีดนะคะ ยิ่งคมมีดมากตัวไม้มันก็จะยาวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สำหรับตัวนี้ก็จะยาวอยู่ที่ประมาณ 57 เซนนะคะ ความกว้างของไม้รวมขาสองข้างก็จะอยู่ที่ประมาณ 11.5 ถึง 12 เซนนะคะ แล้วก็เวลาเราวัดความกว้างของใบมีดนะคะ เราเฉพาะตัวใบมีดนะคะ ไม่รวมกับขาสองข้าง ตัวนี้จะอยู่ที่ 8.5 เซนเนาะ น้ำหนักตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.2 กิโลถึง 1.4 กิโลกรัมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับมีดแบบแผ่นเรียบของเราทำเองขายเองนะคะ โอเคสำหรับลูกค้าที่สนใจเดี๋ยวแม่ค้าเปิดแปะเบอร์โทรไว้นะคะ เบอร์โทร 0892700795 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0813643109 นะคะ ของเราทำเองขายเองนะคะ สินค้าการันตีเรื่องคุณภาพ รับประกันว่าใช้งานได้จริงแน่นอนเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากมีดเรียบ 8.54 คมไว้ด้วยนะคะ